ตอนนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็อยู่ที่ทุ่งนากำลังจะไปเก็บหอยกันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ระวังล้มนะ
การอำนวยมาก นู
โอ้ได้แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรลุย
แต่มันไม่ใหญ่มากเนาะ นี่นะฮะ
ฉันก็ถอดรองเท้าลื่น อ๋อ
ตัวเล็กเอาไหม
เล็กมาก็ไม่เอา
อืม มันเล็กมากปล่อยมันไป
โคตรเลย
อุ้ย นี่ไงสองตัว นี่
หนีบเลย มันงับของเราต้องหาที่มันเอาไว้ก้อนนะจับปุ๊บแล้วมันหนีบ
นี่ฮะ เหมือนมันกำลังแบบ
มันงับเขาแล้วมันหนีบ
พอน้ำไหลมันก็จะเหมือนมันอพยพ
เต็มเลย โอ้ โอ้ใครด้วย
เหมือนพอมันเจอคนแล้วมันจะรีบดำลงมาในน้ำ นี่แล้วก็ช้อน
เสียเลยวะ ง่ายแค่
อันนี้คืออะไร ปูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปูพิการ ปูตาย เราก็จะเดินหาแบบนี้นะฮะ หาไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่น้ำมันไหลมันจะมี นี่นะต้องสังเกตดีๆครับ มันจะแบบ มันจะโชว์หลังอยู่นิดนึง เห็นไหม อะไรอ่ะ ปูหนีบ ตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้แต่มัน
<laughs> ระวังลื่นล้มนะ ตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับ เป็นบรรยากาศที่ทุ่งนาหลังจากที่ฝนตกหนัก คือชุดเก็บหอย ระวังลื่นนะ เจอละ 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 เจอละ
อันนี้ถ้าเอาตีนรูปเอามันสิโผล่ขึ้นมาสิอ๋อ
นี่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  มันค่อยๆเอ้ย
เอาตีนรูปเอาตี
ช้อนฟึบ นั่นไง
ต้องลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอละ เจอละ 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 เฮ้ย อันนี้ใหญ่ เสียดายใช่ได้ อันนี้ก็เล็กเกินนะ ผลประกอบการ เล็กมากไม่เอาเนาะ
นั่นยาง
โหเยอะมากนะครับเนี่ย
ยางมาแล้วตีนรถเลย
เก็บแป๊บเดียว
ตีนไปยังมากกับกัน
โอ้ยลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่ ว้าว วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญนำทีมมาเก็บนะฮะ <laughs> หลานชายเขาพามาเก็บ ไหนได้เยอะป่ะ โอ้
คิดไม่ให้หรือใจรัก สวยเลยเอาตีนลูกเอา สวย
สิ่งที่ต้องระวังก็คงมีแค่ตอไม้นะครับ ก็เดินแบบระวังระวังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเผลอไปเหยียบมัน เป็นไงบ้างฝั่งนั้น
อ้าว
ได้เยอะไหม
ได้หอยเน่า
ได้หอยนะ
ให้มันบ่มีหรอก
อุ๊ยผมเห็น ดำๆใช่ไหม ตะคุ่มตะคุ่ม ชุบ ใช่จริงๆด้วย อุ๊ยเจอแล้วเจอแล้ว ฟืบ
ถ้ามันอยู่น้ำลึกๆแล้วเอาตีนลูบ ไปรู้มาว่าเขาตีเตะไปเตะมาไม่ถึงน้อย
อุ๊ย เริ่มเดินกลับมาที่เดิมเริ่มเยอะ
เป็นยังคิดตาดำแห้ง
เหมือนมันลอยมาฝั่งนี้
โอ้ จะตาย จะตาย
นี่ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวก็เต็มมือแล้ว
ถ้ามันตรงนี้สีเท่อะ ยังอยู่วะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ผลประกอบการ
อืม นี่ไหน
เดี๋ยวมุมนี้ไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวลองเดินกลับไปที่เดิม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ ก็ท้องฟ้าเริ่มจะมืดละ เดี๋ยวเราคงเก็บต่อกันอีกสักพักหนึ่งแล้วก็กลับ <laughs> ไปกับพงลุยน้ำแล้วนะ
ลุยไปเลย
<laughs>
ไม่ใช่มันกินแผงโซลาร์เซลล์เปิดเอง
ตอนนี้น้ากับหลานเขากำลังเก็บหอยกันอยู่นะครับ
นี่แหละ ที่จะตายไปเลย
เออข้างบนหญ้ามีหนามเลย
อืม
ลุยน้ำเลยว่ะ
เดินกลับวนมามันก็ยังมีนะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันนะครับ ดูได้เยอะมาก มือรวมก็ยังไม่หมดเลย อันนี้เป็นหอยนานะครับ หอยเชอรี่ โอ้เยอะมาก น่าจะใส่ได้ประมาณห้าหกถุงนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นที่เป็นถุงหิ้ว โอเค วันนี้ก็พามาจับหอยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีปัญหากับไฟหน้ารถซาเล้งนะครับ ไฟไม่ติดก็เลยต้องอาศัยไฟจากโทรศัพท์ ไม่รู้จะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ
โดด
<laughs> เสียดายไม่ได้พกไฟสปอตไลท์มาด้วย
เยียด